วิ่งหมดวิ่งหมดวิ่งหมด
คุณต้าคุณต้า
ขอ
รีเซไม่น่าได้ปะ
คนนึงก็ยังดีอ่ะ
ไม่ได้ใช้ไปแล้ว
โอ้ไม่
อืม
เลือกติดเกาะ ติดโต๊ะ
หมาตายแล้วอย่างเร็วเลย
เอิ่ม เอิ่ม คือผมเล่นบ่อยอยู่นะแล้วแบบเวลาเล่นน่ะพอผมรู้ทริคผมก็จะเก็บน้ำหมึกแล้วก็จะนี่นั่นแล้วก็
คือตอนนี้
เจอ research ไว้ด้วยว่า
คือตอนนี้นี่
ผมเล่นโรเจอร์มาเกือบอาทิตย์หนึ่งอะเต็มๆอ่ะผมเก็บ research ได้ครบทุกตัว
คือ ตอนนี้โทรศัพท์
ผมเล่นได้ไม่เกิน5 ทุ่มอะ
เมื่อกี้ผมเจอล็อตเตอร์อีโพสอะไหนพวกเมน
ผมเพิ่งเล่นเช่นกัน
ตัวนึงอยู่ไหนนะ โอเคเข้าใจแล้วล็อตเตอร์กับไบนี่ เราเล่นเก่งกันแค่ไหนก็ต้องเก็บล็อตเตอร์มันไม่ค่อยมีคนสังเกตกันอะแบบ หยิบเพลินมืออะ
บางทีก็รีบๆโอ้ย
อะไร สรุปได้ใช้ยังเนี่ยทีวีอ่ะรออยู่เนี่ย
อะไร เขาเพิ่งเตือนไปว่าอย่ากด
ไม่ ทำเลยทำไปเลยทำไปเลยทำไปเลย
บางทีเริ่มแรกมันก็ลืมพอดี
มีแต่คนเก็บล็อตเตอร์อะ
เขาก็เพิ่งพูดกันหยกๆว่ามีโรเจอร์ใครแม่งหาเก็บบ้านเดินมาสามสี่คนอ่ะ
แต่ว่า ใช่
โอ้
หิวอะไรกันขนาดนั้น
ขยันตกกันจ้า
สเปามานี่มาสเปาวิ่งมานี่สเปา
ขอเก็บสัก research หนึ่งก็ยังดีอ่ะ
อ่ะลืม
มีตัวอะไรมาให้ตามไม่มี
เอ้าใครอยู่นู่นอ่ะฟินเหรอ
ใช่
ไม่มีกรุ๊ปหนึ่งนะ
แล้วตอนนี้ stamina หมด
เอ้า
น้องปินมาเร็วโดนใบนี้ไล่ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวคานเข้ามา ทำไมซิปขยันเล่นโรเจอร์จัง
ผมขอ
อยากเก็บบี
โอเค
ปรับพัก
เอ้าผมนึกว่ารีสอร์ทครบไปแล้วนะ
อ๋อ
อยากไป
นึกว่าครบไปแล้วนะ
การผมเนี่ยไม่ค่อยเล่นโรเจอร์เท่าไหร่ยังเก็บเกือบครบนะ
ประตูภาค 17
โอ้ลูมี่
ไม่ได้
เมื่อกี้คอสโม เขาให้ใจใครปะหรือว่าเขาเจ็บเขาเจ็บ
อ้าวรู้แล้วผมจุกตรงนี้แล้วผมรอด
ของ ผมมาเสร็จ
เหลือหัวใจแค่หนึ่งดาว
วิ่งหมดวิ่งหมดวิ่งหมด
คุณต้าคุณต้า
ขอ
รีเซไม่น่าได้ปะ
เก็บ research คนหนึ่งก็ยังดีอ่ะ
ไม่ได้ใช้ไปแล้ว
โอ้ไม่
ตายแต่ชั้นสอง
เอ้า
หัวใจพอดีเลย
ไว้หัวใจพอดีเลยเหลือเลือดแค่นี้
อยากขนาดมาก
ซิปเอ้ยหนูจะไปนอนใช่ไหมลูก
เก็บ research
บล็อกเทนนะบล็อกเทน
มันอยู่ไหนกันวะ
นี่ครับบล็อกเทนอยู่หลังคุณ
ล็อกบล็อกเทนกับทิชาทิชามานี่เร็ว
ปิ
โอ้
กูจะเซล
นปั่นเครื่องนั้นก็ได้นะ
เออ
กูจะเซลห้าแล้วเนี่ยทำไมมันตามกูเก่งจัง
หน้า
อืม
แล้วคือติดเกาะ ติดโต๊ะ
หมาตายแล้วอย่างเร็วเลย
เอิม เอิม
อืม
พวกเราทุกคนอยากรีเปล่าหรือว่าอยากเล่นแล้วแต่ทุกคนเลย
มีก็ได้ครับ
ดี
เออผม
เลย
สู้ๆนะ
ได้
รีได้เหมือนกัน
นะ
รีได้เลยสงสารสงสารน้อง เดี๋ยวเล่นน้อยค่อยนาน
สู้ๆค่ะ
อืมใช่ ไปสองคน
พวกผมหัดเล่นอ่ะแต่ว่าเวลาเล่นทีก็แบบ ไปไม่ค่อยไกลกันมากอ่ะชั้นห้าชั้นหกผมตายกันแล้ว
ชิงทำเสร็จทุกเครื่องแล้วก
ไม่เป็นไร็
นี่แหละแล้วก็
ไม่เป็นไรครับคือที่ตายเมื่อกี้คือ
แล้วก็ไม่ต้องเข้าลิฟต์ก็ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเดี๋ยวผมรีให้
ไม่ ไม่เป็นไรครับที่ตายเมื่อกี้ก็คือ วิ่งชนโต๊ะครับ
ชนโต
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เห็น
ไม่มันแค่
ผมรีให้
พอดี
ชั้นสองชั้นสามเองไม่เป็นไรหรอก
อืมใช่
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรแต่ข้างในนี่ไปหมดแล้ว
ไม่ได้แตะ
ผมมีเนทีฟอยู่
พูดอะไรครับทำไมพูดอะไรครับอะไรอย่างเงี้ย
เสร็จ
ไปไหนผีอ่ะ
จริงๆผมเป็นเหมือนกันจริงๆตัวจู๊กอะมันจะมีสัญชาตญาณอย่างหนึ่งก็คือเวลาเห็นเพื่อนอะมันจะชอบหักหลบให้ ซึ่งบางครั้งการหักหลบที่แบบผิดจังหวะเราอาจจะเจ็บเอง
เอ้า <chuckles> พี่ไม่ ตัดหน้า
ไม่เป็นไรคือเมื่อกี้สเปาก็อยู่ข้างหน้านะแบบโดน เหมือนใช่บล็อกเต็นไล่อยู่แล้วก็ทีนี้วิ่งชนโต๊ะสุดท้ายก็ตายเอง
เออ โดนกินเลย
ลองไปดูชั้นต่อไปก่อนก็ได้คุณต่าย
โอเคไม่ใช่แบบว่า
ไปแบบ
ขายแบบ
ดูเผื่อเพื่อนๆโอ้โอ้ตัวขี้กากครับคุณต่าย
ใช่อืม
อยู่หรือตายก็ไม่มีอะไรให้ลุ้นเก็บเยอะครับ ช่วยคำโม่ก่อนช่วยคำโม่
ทำไมชุด
ช่วยคำโม่ก่อน
คือตอนนี้ชุดป๊อปปี้ผมไม่โหลดอะ
เชี่ย เชี่ยมันไม่กัดผมมันไม่กัดผม
<laughs> คือตอนนี้ชุดป๊อปปี้ผมไม่โหลดอะคือแบบชุดป๊อปปี้เขาเป็นสีไข่อะ